สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ กับเคสสุดท้ายของ Unicorn Clinic ของเราแล้วก่อนกลับบ้านนะคะ เคสนี้เดี๋ยวให้คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อตุ๊กค่ะ
พี่ตุ๊กนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กมาทำอะไรที่ Unicorn Clinic คะ
มาเสริมหน้าผากแล้วก็ตัด กระพุ้งแก้ม
โอเค
ก็ดูดเหนียงค่ะ
วันนี้จัดเต็มเลย3อย่างทีเดียวนะคะ พี่ตุ๊กอันนี้คือรูปใน iPad นะคะ ที่พี่ต่ายถืออยู่นะคะ จะเป็น before นะคะ คือก่อนทำนะคะ และอันนี้คือพี่ตุ๊กหลังทำทันทีเพิ่งออกจากห้องเมื่อกี้เลยนะคะ เห็นได้ว่าก่อนทำเนี่ย พี่ตุ๊กจะเป็นคนที่หน้าค่อนข้างมีแก้มห้อยเนาะ แก้ม
ใช่จุดแก้มเป็นช่วง
ใช่ค่ะ
ใช่ช่วงที่พี่ต่ายชี้นะคะ จะเป็นไขมันแก้มห้อยๆนะคะ จุดนี้นะคะสำหรับคนที่กังวลนะคะ จะแก้ปัญหาได้โดย ตัดกระพุ้งแก้มนะคะ ตัดไขมันกระพุ้งแก้มเนาะ จะทำให้ตรงกระเปาะแก้มห้อยๆนั้นน่ะหายไปนะคะ และส่วนเหนียงนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ เดี๋ยวมีอีกรูปหนึ่งนะคะ มุมข้าง นั่นแหละจ้า เหนียงนะคะ พี่ตุ๊กจะเป็นคนที่
พี่จะหันข้างนิดนึงหันข้างนิดนึง
มีเหนียงนะคะ ค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ ด้วยแบบว่า อาจจะด้วยน้ำหนักหรือด้วยอะไรนะคะ เป็นคนที่มีช่วงเหนียงค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
และนี่คือหลังทำทันทีนะคะ คุณหมอดูดหมดไม่จำกัด ซีซีเลยค่ะ แล้วก็เก็บกรอบหน้าช่วงล่างนะคะ หลายคนสงสัยกรอบหน้าคืออะไร กรอบหน้า ถ้าดูดเหนียงกรอบหน้าอยู่ตรงไหนคะพี่ต่าย
กรอบหน้าจะอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรง่ใต้ตรงกลางที่ลงมานี่คือช่วงกรอบหน้า
ใช ใช่อันนี้คือเรียกว่ากรอบหน้านะคะ
ใช่
ไม่ใช่กรอบหน้าวี ไม่ใช่กรอบหน้าด้านบนเนาะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะกรอบหน้าคือด้านล่างตั้งแต่ฝั่งนี้ลงมา
ใช่กรอบหน้า ตรงกระดูกนั้นที่พี่ต่ายชี้คือกรอบหน้านะคะ ลูกค้าหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าจองโปรดูดเหนียงเนี่ยเก็บกรอบหน้าเนี่ยคิดว่าเก็บกรอบหน้าด้านบนด้วยนะคะ กรอบหน้าด้านบนคือมันเป็นแยกจุดกันเนาะ คุณหมอไม่สามารถเอาเข็มแซะขึ้นไปได้นะคะ ต้องเปิดแผลใหม่นะคะ แล้วก็เป็นอีกราคาหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ แล้วต่อไปหน้าผากของพี่ตุ๊ก หน้าผากของพี่ตุ๊กนะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กหันข้างหน่อยจ้า
หันมาด้านนี้ดีกว่า
นี่นะคะ
โอเคแล้วเทียบกันได้เลย
ก่อนทำและหลังทำนะคะ หน้าผากก่อนทำนะคะ พี่ตุ๊กจะเป็นคนที่หน้าผากค่อนข้างแบนเนาะ แล้วก็โหนกคิ้วสูง
โหนกคิ้วสูง
หน้าไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทำให้จมูกเนี่ยดูสูง แล้วก็หน้าดูแข็งเนาะ อันเนี้ยพี่ตุ๊กใส่ไซส์อะไรคะ
ไซส์ S ค่ะ
ไซส์ S ไซส์เล็กสุดเลยนะคะ เพราะว่าเอาแบบธรรมชาติที่สุดใช่ไหมคะ เดี๋ยวมันจะยุบลงกว่านี้อีกประมาณ 5% เนาะ อันนี้คือหลังทำทันทีนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหน้าผากเนี่ยรับกับจมูกมากๆเลย ทำให้หน้าพี่ตุ๊กเนี่ยดูหวานขึ้นมากเลยนะคะ พี่ตุ๊กเห็นกระจกหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบใช่ไหมคะ ทำไมถึงเลือกมาทำกับ Unicorn Clinic คะ
เออ มีคนมาทำหลายคนแล้วมองใน Facebook แล้วสวยค่ะก็เลยมาทำที่นี่ค่ะ
โอเค มีคนทำแล้วสวยนะคะ พี่ตุ๊กเลยจัดเต็มมา3อย่างทีเดียวเลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็
จะได้พักฟื้นทีเดียว
ใช่ อันนี้ก็พักฟื้นทีเดียวเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวแผลหน้าผากอยู่ตรงไหนนะคะพี่ต่าย
แผลหน้าผากค่ะขอโทษนะคะ แผลหน้าผากคุณหมอจะซ่อนตรงใต้ไรผมลงมาประมาณ1-2
ไรผม
เซนนะคะ
ใช่ คุณหมอจะไม่ตัดผมสักเส้นเลย
ใช่ เดี๋ยวนะ แผลจะอยู่แค่ประมาณตรงนี้นะคะ แผลยาวประมาณ 3-3.5 เซนนะคะแผลเล็กนิดเดียวดูแลง่าย
3 เซนใช่ค่ะ แล้วก็บางคนบอกว่าผมทำหน้าผากไปบางที่ผมร่วงเพราะอะไรคะ
ผมร่วงเกิดจากอะไรหนึ่งเกิดจากเราดูแลแผลไม่สะอาดนะคะทำให้มีสะเก็ดคราบเลือดใช่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปล่อยให้แผลมีสะเก็ดเนาะ
ดูแลแผลไม่สะอาด
เวลาที่เราสังเกตได้เวลาที่เราทำความสะอาดแผลดึงสะเก็ดออกมันจะมีเส้นผมดึงออกมาด้วยนั่นคือการทำให้ผมไม่ขึ้นเนื่องจากว่าเวลาดึงสะเก็ดออกไปนะมันดึงรากขนผมออกไปด้วยมันก็เลยทำให้ผมตรงจุดนั้นอาจจะไม่ขึ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนาะ พี่ตุ๊กก็พยายามดูแลแผลให้สะอาดนะคะ
ค่ะ
โอเค
ใช่ดูแลง่ายไม่แผลเล็กนิดเดียวใช่แค่อย่าให้มีสะเก็ดเนาะ
พยายามอย่าให้แผลมีสะเก็ดแค่นั้นเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าแผลไม่มีสะเก็ดปุ๊บ ผมไม่ร่วงแน่นอนนะคะ
ค่ะ
โอเค พี่ตุ๊กมีอะไรอยากฝากบอกคนที่ลังเลหรือตัดสินใจจะทำกับยูนิคอร์นไหมคะ
มาทำที่นี่ได้เลยนะคะคุณหมอใจดีแล้วก็พนักงานดูแลดีมากค่ะสะอาดด้วยค่ะ
โอเคจ้า โอเค ก็เดี๋ยวสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากทำทั้งเซตเหมารวมแบบพี่ตุ๊กนะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ ทักมาในแชทได้เลยนะคะ มีแอดมินรอตอบอยู่เนาะ แล้วก็ คลินิกของเรานะคะ อยู่โครงการสวนหลวงสแควร์ ซอยจุฬา12 นะคะ มีที่จอดรถนะคะ ลูกค้าสามารถ search Google Map นะคะ search ชื่อคลินิกใน map ได้เลย แล้วสำหรับใครที่มาจาก BTS นะคะ ลงสถานีสนามกีฬาแห่งชาติทางออกประตูที่2นะคะ แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์วินมาที่คลินิกต่อได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวให้พี่ตุ๊กไปพักผ่อนก่อนนะคะ อีก 14 วันตัดไหมหน้าผาก เรามาดูกันว่า ยุบบวมแล้วพี่ตุ๊กจะหน้าเปลี่ยนแค่ไหน เดี๋ยวอันเนี้ยไอ้หน้าตรงแก้มตรงเหนียงเนี่ยคือยังบวมนะ ไม่ใช่ทำแล้วใหญ่กว่าเดิม <laughs> ยังบวมอยู่มากๆ บวมยาชาบวมใดๆนะจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้พี่ตุ๊กพักผ่อนเนาะ เคสสุดท้ายกลับบ้านกัน โอเค พี่ตุ๊กสวัสดีค่ะพี่ต่ายสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
บ๊ายบา
ะ
ย
โอเค number one